สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด เอ ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี วันนี้อยู่กับผมพร้อมรถอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า ใช้งานน้อยๆนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะฮะรถใช้งานปีเดียวนะครับ สีขาวมุก ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าลูกค้าไปได้หลายแสนเลยทีเดียว และที่สำคัญคันนี้รถสภาพเดิมๆนางฟ้าไร้อุบัติเหตุนะครับ ไร้ที่ติเลยสวยกริบนะฮะ ใช้งานน้อย ห้าหมื่น กว่าโลเองนะครับ เรามาชมรายละเอียดของคันนี้กันนะครับ เป็น Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล สีขาวมุกหรือสี pearl white นะครับ ออกห้างป้ายแดงคันนี้ต้องเพิ่มเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ เพราะเป็นสีพิเศษนะครับ รายละเอียดก็เดิมๆเลยนะฮะ ชุดโคมไฟไบ แอล อี ดี นะครับผม โคมไฟหน้านะครับ ส่องสว่างผ่านหลอดแก้วนะ เป็น แอล อี ดี ระบบไฟออโต้ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้านะฮะ ก็ยังคงความเป็นโครเมียมอยู่นะฮะ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ แล้วตัวนี้มาพร้อมไฟสปอตไลท์นะฮะ มาพร้อมไฟสปอตไลท์ที่เป็นตัว แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะ สีสวยนะครับ สีขาวมุกสีเดิมๆนะครับ รายละเอียดรถเดิมทั้งคันนะฮะ เดิมทั้งคันเลยนะฮะ ไร้ที่ติ รถไม่มีอุบัติเหตุ ไร้การเฉี่ยวชนนะครับ ตัวยางนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ตัวแม็กนะ เป็นแม็กแท้จากโรงงาน แม็กคู่ตัวเลยนะครับ สวยงามขนาดไซส์ยางหน้างานหน้ายางนะฮะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผม เรามาชมรายละเอียดความสวยงามรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันนะครับ นี่นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ฝังอยู่ที่กระจกเรียบร้อยนะฮะ เรามีไฟส่องสว่างด้านใต้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เวลาเราเปิดรถหรือว่าปิดรถนะฮะ มันจะมีไฟส่องสว่างให้ตรงนี้นะ ก็เพิ่มเติมเรื่องของการมองเห็นนะอำนวยความสะดวกสบายในการปิดเปิดนะครับผมให้มองเห็นมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวคีย์เลสแล้วนะฮะ สามารถเปิดประตูรถได้ทั้งสองฝั่งด้านหน้านะครับผม เปิดปิดรถได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะฮะ เพียงปลายนิ้วสัมผัส ตัวบันไดข้างนะครับ เป็นสีดำนะฮะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแข็งแรงนะฮะ แล้วก็หุ้มกรอบด้วยสีเงินนะฮะ สวยงาม นี่นะฮะ คันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ รายละเอียดด้านหลังนะฮะ มาดูกันหน่อยนะครับ รายละเอียดด้านหลังก็ประตูสามารถควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีกล้องมองหลัง ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็เป็นประตูระบบไฟฟ้านะฮะสามารถควบคุมระบบไฟฟ้าจะเปิดที่รีโมทก็ได้ นะฮะหรือว่าจะกดที่ ด้านในรถก็ได้หรือสัมผัสตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะระบบปิดเปิดระบบไฟฟ้านะฮะเราเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะแต่ตรงนี้นะฮะประตูก็ทำการ ปิดลงมาอัตโนมัตินะครับ สมบูรณ์นะครับตัวโช้ครายละเอียดต่างๆสมบูรณ์เลยนะฮะ ประตูไม่มีสะดุดนะครับมาพร้อมกล้องมองหลัง นะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับผม และอุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่ก็อยู่ครบเลยนะฮะยางอะไหล่ยังไม่แตะพื้นถนน นะฮะผมเป็นยางอะไหล่เดิมๆนะครับ นี่นะครับสวยงามนะฮะ ขอบคิ้วรายละเอียดนะฮะเส้นสายนะส่วนเว้าส่วนโค้งเหลี่ยมสันประตูเดิมๆเลย นะครับไม่มีตกนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกันสาดมีให้ทั้งสี่บานนะฮะตัวแหลกหลังคาตัวราวบันไดหลังราวหลังคาเป็นสีเงินนะออกสีเงินเทา ลูกค้าท่านใดก็สามารถเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาเป็นสไตล์ adventure ได้ถ้าชอบแบบว่าพกพาแบกสัมภาระนะฮะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะมีจักรยานก็สามารถเพิ่มเติมแหลกข้างบนได้ นะครับรายละเอียดภายนอกนะครับสมบูรณ์ นะครับรถสวยพร้อมใช้งานเลยเดิมๆนะฮะเราชมภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปชมรายละเอียดด้านในกันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ เข้ามาชมรายละเอียดด้านในกันหน่อยนะครับความสวยงามด้านในนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่กริบเลยสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะฮะ เราเริ่มกันตั้งแต่แผงประตูเลยนะฮะตัวแผงประตูคันนี้นะฮะมีไฟส่องสว่างที่ขอบประตูด้านล่างให้ด้วยแล้วก็ตัวแผงประตูจะบุหนังเป็นสีน้ำตาลมาให้ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวเบาะรถนะครับกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบ one touch เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลย นะฮะขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ทั้งสี่บาน central lock ปรับระบบไฟฟ้ามีครบเลยแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะฮะตัวแผงประตูสีบุหนังสีน้ำตาลเข้มนะสลับไปด้วยอ่าลายเนเจอร์ที่เป็นตัวสีเงินนะทำให้รถนี่ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความสปอร์ตลงตัวมากกว่าเดิมนะครับผมตัว scuff plate คันนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะครับตัวนี้ มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับคันนี้แอร์แบ็กทำงานถึงเจ็ดจุดนะครับผมเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลเข้ม นะครับมาพร้อมนะฮะ ปุ่ม Engine Start Stop System นะครับผมนี่ครับแล้วก็สามารถเปิดประตูรถจากทางด้านในรถได้ด้วยนะครับคันนี้สวยงาม นะครับ พวงมาลัยนะฮะ multifunction เรียบร้อยแล้วคันนี้แล้วก็คันนี้ใช้งานอย่างที่ผมบอกนะ ห้าหมื่น ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะรถปีเดียวปี สองพันสิบเก้า นะรถมือเดียวป้ายแดง นะครับใช้งานน้อยๆ ห้าหมื่น กว่าโล แต่ลูกค้านะครับประหยัดเงินในกระเป๋าไปหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมก็ รายละเอียดเดิมๆเลย นะตัวเรือนไมล์เกียร์ก็เป็นลายไม้นะครับสวยงาม นะระบบแอร์ออโต้นะครับตัวแอร์นะฮะแอร์ออโต้ นะครับ แต่ระบบตัวแอร์ของ Fortuner นะฮะยังไม่ใช่แอร์ที่แยกอิสระซ้ายขวา นะยังไม่ใช่แอร์แยกอิสระซ้ายขวาตัวนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้แล้วก็ตัวหน้าจอ นะ ดี วี ดี นะครับ มีกล้องมองหลังให้ครบ นะฮะนี่ครับกล้องมองหลังก็ภาพคมชัดนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือ เอส ดี card เราถอดไว้นะครับเป็น เอส ดี card ที่สำหรับมีแผนที่นำทางนะฮะเราถอด เอส ดี card ไว้เดี๋ยวจะหายนะครับ นี่นะครับสวยงามนะมีกล่องเก็บ เขาเรียกว่ากล่องเก็บความเย็นนะฮะเป็นกล่อง cool box ด้วยสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลๆมีน้ำดื่มนะฮะมีน้ำอัดลมก็มาแช่ในช่องนี้ได้นะฮะตัวแอร์ด้านในมันก็จะเป่าทำให้น้ำเนี่ยเย็นนะครับทานอร่อยมากกว่าเดิมแต่ไม่ใช่เป็นวุ้นนะนะแต่ว่าทานอร่อยมากกว่าเดิมเท่านั้นเองน้ำไม่ร้อน นะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะฮะ book service คู่มืออยู่ครบตัวพลาสติกหุ้มด้านบนยังไม่ได้เอาออกเลยไม่ได้แกะ นะตัวไฟส่องสว่างด้านในเป็น แอล อี ดี นะครับสวยงาม นะก็ก็มีที่ใส่แว่นตาต่างๆครบ นะเพดานต่างๆสะอาดสะอ้านดีนะ รายละเอียดรถก็เดิมๆนะครับนี่ครับรายละเอียดเดิมๆพร้อมใช้งาน คันนี้ก็สามารถปรับโหมดได้สองโหมดให้เลือกนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะฮะหรือว่าโหมด Power แล้วก็มีการลื่นไถลด้วยคันนี้นะฮะ ที่เก็บอุปกรณ์นะฮะก็เป็นบุนุ่มมาให้สำหรับที่วางแขนตรงนี้นะฮะบุนุ่มมาให้แล้วก็สามารถเก็บ อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ สวยงาม ก็เดิมๆคู่ตัวเลยสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานน้อย นะ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลกับ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับคันนี้ นะเปิดตัวป้ายแดงก็ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เบาะแถวที่สองนะฮะก็สามารถพับเก็บได้ นะครับแล้วก็มีที่วางแขนมีที่วางแก้วเป็น soft touch กดเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ด้านหน้านะครับผมมองเข้าไปนะฮะถ้าเรานั่งจากโซนด้านหลังมองไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยงาม นะครับมี power outlet ให้นะฮะตัวชาร์จแบตแล้วก็มี เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะเสียบชาร์จแบตโน้ตบุ๊ก iPad ได้เลยเทียบเท่าไฟบ้าน นะมีที่วางของน้ำหนักรองรับถึงสี่กิโลกรัมนะฮะตรงด้านหลังพนักพิงเบาะแถวที่สองเบาะแถวแรกนะฮะ นี่นะครับ สวยงาม ใครสนใจนะฮะเป็นเจ้าของคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบเก้า ใช้งานน้อยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เท่านั้น นะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ รถเดิมๆ สภาพนางฟ้านะไร้ตำหนิไร้ที่ติ นะครับ ใช้งานน้อยๆ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปหลายแสนเลยนะฮะ นี่นะครับ ประตูด้านหลังควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เบาะแถวที่สามเรามาดูกันหน่อยนะฮะ ตอนที่สามเบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บได้ แล้วก็แขวนข้างแบบนี้นะฮะ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้นะฮะ ด้านหลังมีถาด นะฮะ มีถาดพลาสติกให้ด้วยนะฮะ มีถาดรองกันลื่น กันเปรอะกันเลือดกันน้ำนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไปจ่ายตลาด นะฮะ เดิมๆเลยนะฮะ รายละเอียดรถเดิมๆ อันนี้เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะฮะ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งสามตอนนะฮะเจ็ดที่นั่ง ระบบแอร์เป็นแอร์ราวสามตอนนะฮะความเย็นก็ ไม่ต้องกังวลนะฮะ เบาะแถวที่สามเย็นแน่นอนนะครับ เป็นแอร์ราว นะครับ นี่สตาร์ทรถอยู่นะฮะ รายละเอียดรถเป็นไงบ้างครับ ภายในภายนอกเดิมสวยงามนะฮะ เดิมกริบทั้งคันเลย สวยเดิม เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะเดิมแล้วก็สดขนาดไหน นะฮะ ไปดูความเดิมของห้องเครื่องกันนะฮะ ตามมาเลยครับ มาชมรายละเอียดความเดิมของเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร นะฮะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ รายละเอียดตัวเครื่องเดิมๆนะฮะ คานหน้าหม้อน้ำนะฮะ เดิมๆ หัวน็อตเดิมสนิทเลยนะครับ ไม่มีรอยประแจนะฮะ มาร์กจุดเดิมทุกจุด นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ คันนี้ใช้งานปีเดียวนะ สติ๊กเกอร์คำเตือนมอกอยู่ครบนะฮะ แผ่นเพจเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ เดิมทุกจุด นะครับ หัวน็อตไม่มีประแจไขนะฮะ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลย นี่นะฮะ หัวน็อตเดิมๆ นี่นะครับ เครื่องสะอาดใหม่มากนะครับ คันนี้ นะหม้อพักต่างๆ ใสสะอาดนะฮะ รับประกันคันนี้รถเดิมนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับ Fortuner ปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้งานแค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สิ้นปีนี้นะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะ รถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รายละเอียดโทรสอบถามได้เลยนะครับ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะฮะเอกสาร หรือว่ามาทดลองขับมาดูรถจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีสำหรับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากผมต้นเพชรยนต์สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ